สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพระสมเด็จที่นำมาชมและศึกษาร่วมกัน องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ ที่เรียกว่ากรุใหม่บางขุนพรหมก็เพราะว่าด้านหลังมีตาวัดใหม่อมตรสปั๊มติดไว้นะครับ ถ้าพระสมเด็จบางขุนพรหมองค์ไหนไม่มีตาวัดปั๊มติดด้านหลัง เราก็ถือว่าเป็นพระกู่เก่านะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะฮะ ที่บอกว่าเป็นพระสมเด็จยุคปลายเนื่องจากเราเห็นเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นกรอบกระจกนะฮะ ด้านข้างด้านบนนะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายนี่ก็เห็นนะครับคราบกรุจับติดก็พอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้ทำให้องค์พระขาดความงดงามนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนเส้นสายต่างๆล้วนแต่มีการเซตตัวนะฮะด้านหลังนะฮะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้ามีโค้งไม่เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะลักษณะแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมซึ่งจะมีอากาศที่ร้อนที่เย็นมีความชื้นก็เลยทำให้พระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์ไหนไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น เช่นเส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัดหรือพื้นผิวเรียบตึงไม่มีลักษณะของปูนงอกหรือที่เราเรียกกันว่าผิวหางกระเบนนะฮะก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าพระองค์นี้ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จบางขุนพรหมด้านข้างนะฮะเราเห็นรอยแตกรอยแยกซึ่งมีขี้กุลงไปเกาะจับติดแล้วก็มีปูนงอกมาเกาะไว้นะฮะด้านในองค์พระก็งดงามนูนเด่นพอสมควรนะฮะลักษณะพิมพ์ทรงขององค์นี้ออกไปทางแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับด้านหลังตาวัดก็ปั๊มได้ค่อนข้างจะเส้นสายละเอียดนะช่วงนี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็มีเลอะบ้างแสดงว่าช่วงนี้มีความเปียกชื้นในขณะปั๊มนะครับการปั๊มตาวัดนะฮะก็มีคนหลายคนปั๊มมีตาวัดหลายอันนะฮะความประณีตบรรจงก็แตกต่างกันไปเนื่องจากพระมีจำนวนมากนะฮะก็คงจะเร่งรีบปั๊มบางครั้งก็ปั๊มแบบไม่ได้ตรงกลางนะฮะอย่างเช่นองค์นี้ปั๊มออกมาทางด้านล่างนะครับ พิมพ์ทรงอย่างที่บอกไปแล้วน่าจะเป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ ซึ่งมีความงดงามนะครับ พระเกศสังเกตนะฮะเรียวเล็กไปจรดซุ้มนะครับ ตามด้านบนก็มีลักษณะของปูที่งอกขึ้นมาตามขอบนะครับ ไม่ว่าจะดูตรงจุดไหนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทั้งสิ้นนะฮะ สังเกตดูเส้นซุ้มมีรอยแยกรอยแตกมีการม้วนเข้านะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง อันนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ เราเจอผลึกแคนไซต์ในองค์พระ ก็แสดงว่าพระองค์นี้มีความเก่าถึงยุคนะฮะ และเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างสภาพเดิมๆ น้ำหมึกเป็นสีม่วงนะฮะ ส่วนที่ปั๊มทับขี้กรุก็เป็นสีค้ำๆแบบนี้นะครับ ผิวก็มีสูงมีต่ำนะฮะ บริเวณตามคอก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ ลักษณะแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะฮะ เจอแบบนี้ก็ต้องรีบเก็บนะครับ เนื้อนี่แกร่งเป็นหินนะฮะ เส้นซุ้มนะฮะ ดูผิวนะฮะ เป็นตะปุ่มตะป่ำสูงสูงต่ำต่ำนะครับ ตรงพื้นคูหาก็เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน เส้นซุ้มฝั่งบนด้านซ้ายนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน เป็นภาพที่ดูง่าย ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวานะครับ ผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน อันนี้ขอบล่างสุดด้านขวานะฮะ ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระนะฮะ อันนี้เป็นฐานล่างสุดหรือฐานเขียงนะหัวฐานด้านขวานะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานด้านซ้ายนะครับ จะตัดตรงกว่าเล็กน้อยนะฮะ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาว อันนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ หัวฐานด้านซ้าย หัวฐานด้านขวา ที่กุลงไปจับติดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำ อันนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ มีลักษณะของคล้ายๆกับพระบาทซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร วงแขนนะฮะก็วางเป็นธรรมชาติ ผิวก็ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่ว่าจะเป็นตรงช่วงหน้าท้องนะฮะ หรือช่วงของวงแขน ที่กรุลงไปเกาะจับติดในพื้นที่ส่วนที่ต่ำนะครับ ใต้แขนนี่ก็มีเยอะนะฮะ บริเวณหน้าท้องก็มีนะครับ หน้าอกหรือพระอุระก็มีการเซ็ตตัวนะฮะ ตะเกียบยาวไปจรดซุ้มนะฮะเส้นซุ้มด้านบนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน เส้นแบบนี้เป็นเส้นของแคนไซต์นะฮะ พระพักตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะฮะ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ งดงามมาก ตอนนี้ เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บริเวณพระพักตร์นะฮะ สังเกตดูผิวนะฮะ แบบนี้ถือว่าธรรมชาติสร้างนะครับ งดงามมาก การศึกษาสะสมพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ ต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะไม่ใช่ดูตำหนิเส้นสายต่างๆนะครับ เพราะว่าแต่ละองค์รับรองที่จะไม่เหมือนกันสักองค์นะฮะ เราต้องดูเอกลักษณ์ ของ บางขุนพรหมนะฮะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ของขี้กรุธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ยกตัวอย่างองค์นี้นะฮะไม่ว่าเราดูตรงจุดไหน เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะฮะ เส้นสายของ ฐานสิงห์เนี่ยฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ฐานล่างสุดหรือฐานเขียงพื้นผิวก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ งดงามมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะมาดูด้านบนตามขอบนะครับ มาดูของเนื้อผ้าที่มีการเซ็ตตัวเป็นอย่างไรนะฮะ มีความแกร่งเหมือนหินปูนงอกเป็นตะปุ่มตะป่ำสูงสูงต่ำต่ำ นะครับ เนื้อในเป็นสีขาว ที่กรุก็จับติดทั่วทั้งแผ่นหลังนะฮะแต่ก็ไม่ถือว่าจับติดมากนะครับ ที่กรุบางขุนพรหมนะฮะล้างออกยากนะฮะ เพราะว่า เมื่อลงมาเกาะจับบนผิวพระแล้วจะมีปูนงอกขึ้นมาเกาะนะครับ ถ้าไม่ชำนาญก็อย่าล้างนะฮะ เก็บไว้สภาพเดิมๆจะ ดีกว่านะฮะ จะเป็นพระที่ดูง่าย สีของน้ำหมึกก็มีหลายสีนะ สีม่วง สีแดง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำนะครับ ไม่ได้เป็นข้อยุติว่าสีไหนจะเป็นพระแท้หรือไม่แท้นะฮะ สิ่งที่เราต้องมาพิจารณาเป็นข้อยุติก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและความเก่า เดี๋ยวไปหาจุด ตรงด้านบนหยดน้ำยานะฮะ เพราะว่า ด้านล่างมีตาวัดปั๊มไว้ นี่เป็น เออร์แคนไซต์นะฮะ เดี๋ยวจะหยดน้ำยา ตรงนี้นะครับ ตอนนี้หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ด บนพื้นผิวดีนะครับ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะฮะ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสม ในเนื้อพระ เป็นส่วน ประกอบสำคัญก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีความเก่าถึงยุค ถ้าเป็นพระใหม่พระเรซินพระปูนปลาสเตอร์ นะฮะ น้ำยาเวลาหยดลงไปน้ำยาก็จะกระจายไปตามพื้นผิว ไม่ได้เกาะเป็นเม็ดกลมแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ จากนั้น ก็ทำการถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่ออีกหน่อยนะฮะ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะได้จำไว้เพื่อให้ติดหูติดตาเผื่อไปพบเจอตามตลาดพระ จะได้ไม่พลาดนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามหลักธรรมชาติวิทยา เป็นจุดสำคัญที่เราต้องนำมาพิจารณาในการศึกษาสะสมพระสมเด็จนะครับ พระระฆัง กับพระบางขุนพรหมก็แตกต่างกันนะครับ ที่กุลงไปเกาะจับติดนะฮะ สารพัดชนิดที่ลงไปเกาะบนพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นขี้ฝุ่นขี้ผงเศษไม้ใบหญ้านะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะฮะที่ถูกนำมาบรรจุอยู่ในกรุเจดีย์บางขุนพรหม ดูพิมพ์ทรงลักษณะเป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ มีความงดงามเส้นสายสมบูรณ์ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงก็ตามนะครับ ก็ถือว่าโอเค เอาขึ้นคอบูชาก็ไม่อายใครนะฮะ ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ